ไฟไหม้ครับพี่น้องไฟไหม้นะครับ อยู่ที่สวนดอกไม้ซอย 8 นะครับตำบลดอนตะโก ซอยวิศวะตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรีเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ครับเวลานะครับตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกากี่นาที 26 นาทีแล้วครับ ตอนนี้กำลังแจ้งนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีได้แจ้งอบต.ดอนตะโกนะครับเพลิงมาไหม้หนักแล้วครับตอนนี้ให้มาร่วมด้วยช่วยกันครับ ในเย็นวันที่ 21 ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ไฟฟ้าลัดวงจรไหม้เลยนะครับตรงนี้ ก็เลยให้แจ้งหน่วยงานต่างๆให้มาช่วยเหลือ เดี๋ยวมันก็จะลุกลามไปใหญ่ นะครับ ทุกคนก็ เห็นนะครับพลเมืองดีครับเห็นนี่ครับ ทองของเราผู้พบพลเมืองดีผู้เห็นไฟไหม้เป็นครั้งแรกครับสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็เลย แจ้งอบต.ดับอบต.ดอนตะโกและเทศบาลเมืองราชบุรีมาช่วยดับแล้วนะครับแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่และก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่10มาช่วยดับแล้วครับครับในตอนนี้มันก็ยังไม่ดับนะครับมันก็ยังกำลังจะลุกลามแล้วครับ เหม็น ควันไฟไหม้เลยครับตอนนี้ ไหม้สายยางอีกหน่อยมันก็จะระเบิดนะ ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันแล้วด่วน นะครับไฟไหม้ แจ้ง อบต.ดอนตะโกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังรอให้มานะครับตอนนี้มาไฟไม่มา มันก็จะเริ่มลุกลามใหญ่แล้วครับ เมื่อทราบข่าวอบต.ดอนตะโกรีบมาด่วนเลยนะครับ อันตรายทุกเมื่อเลยไฟไหม้ครับไฟไหม้ ตอนนี้ก็ยังไม่ดับเลยครับถึงแม้ว่าฝนจะโปรยปลายลงมามันยังไม่ดับ มันค่อยๆลุกลามไปแล้วไฟไหม้ ไฟฟ้าแถวนี้ก็อาจจะดับไปครับ เริ่มแล้วครับเริ่มไหม้แล้วเริ่มไหม้ใหญ่แล้วครับตอนนี้
เอาวงใหญ่เริ่มจะลุกเลย
อยู่ข้างๆสวนดอกไม้ซอย 8ครับติดกับบ้าน ร้านเจี๊ยบแฮกัสตัดผมชายซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมือง ราชบุรีนี่เองครับ สำหรับ นายกอบต.ดอนตะโกทราบข่าวนี้รีบมาด่วนเลยครับ รีบมาด่วนเลยเดี๋ยวมันจะลุกลามใหญ่ตอนนี้เริ่มลุกลามใหญ่แล้วเริ่มไหม้ใหญ่แล้วครับ ไหม้สายเคเบิลใหญ่แล้วตอนนี้ อันตรายทุกเมื่อครับ ไฟไหม้ครับไฟไหม้